ก็ วันนี้นะครับก็รู้สึกนะครับ ดีใจเนาะวันนี้หันแขกมามากหน้าหลายตานะครับบอกว่าจะเป็น หมู่บ้านเฮานะครับเจ้าบ้านตำบลสองแข่งบ้านสองแข่งตำบลแห้งให้นะอำเภอแห้งให้อีกต่างหากนะครับ ก็มานะครับมากหน้าหลายตาเป็นโโต๊ะจีนบ่ฮู้ว่ากี่โต๊ะนะครับ100 กว่าโต๊ะนะวันนี้เขามาร่วมนะครับแสดงความยินดีกับผู้ใหญ่ของเขานะครับที่จกฉลากได้นะครับวันนี้เนาะ กับก่อนอื่นนะครับก็ผู้ใหญ่ของเขานะครับที่ได้รับเลือกมาในวันนี้นะครับก่อนที่เขาจะได้นะครับม่วนงานสันเล่ากันในค่ำคืนนี้นะครับก็ แขกต่างบ้านนะครับเพิ่นก็อยากหันเหมือนกันว่าเอ๊หน้าตาของนะครับผู้ใหญ่บ้านนั่นนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับจะรอจะเล้านะครับจะสูงจะขาวจะได้นะครับก็ ขอเชิญนะครับกราบเรียนเชิญนะครับ ผู้ใหญ่บ้านประเสริฐวรรณวนานะครับผู้ใหญ่บ้านสองแข่งตำบลแห้งให้นะครับอำเภอแห้งให้ของเขานะครับผู้ใหญ่ใหม่ของเขาครับขอเรียนเชิญด้านบนนะครับ
เหรอ กำลัง มีงานเนี่ยอบรมเนี่ย
เชิญนะครับ ครับผม
อะไรเหรอพี่
เพื่อเป็นการให้เกียรตินะครับกับ
ก็ผู้นำไง
ผู้ใหญ่ใหม่ของเราในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอกราบเรียนเชิญนะครับประธานในพิธีวันนี้นะครับท่านนายอำเภอนะครับ
รอ พี่
กนกวรรณมั่งมูลนะครับ นายอำเภอหญิงของเฮานะครับ
ฮะ
ไปทางไหนแล้ว <laughs> สงสัยจะอยู่ไกลนะครับได้ยินก็ครับ
อ๋อเออพี่เอาเครื่องมา สับกับอีกเครื่องหนึ่งสิ เอาเครื่องมาเปลี่ยนมาสับกับอีกเครื่องหนึ่งดิ
อยู่ไหนครับ สงสัยอยู่โต๊ะตั้งหลังหมดนะครับ
มัน ผมอีกเครื่องหนึ่งมันมีเฟิร์มแวร์มาใหม่ไงผม
อ๋อเปิ้นมาม้าแล้วครับ อ๋อม้ามาถึงเด้อ
ลงแล้วอ่ะ
ก็ว่าจะได้ อ๋อเลยครับ
มันต้องลงเฟิร์มแวร์ใหม่ถ้าลงไอตัวเฟิร์มแวร์
พอดีท่านนายอำเภอแห้งให้ประมานะครับก็
เดี๋ยวพี่เอา
บ่เป็นอย่างครับพอดีมีนายอำเภออีกท่านหนึ่งนะครับที่เปิ้นมานะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านนายอำเภอ
ตัวนั้นมาเปลี่ยนกับตัวนี้เลย
ไพรัตน์นะครับขอกราบเรียนเชิญครับผม
อยู่ในงาน เดี๋ยวนะพี่
พอดีมาสองท่านนะครับท่านติดภารกิจนะครับครับก็ขอเรียนเชิญครับ
ครับก่อนอื่นผมก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับพอดีผมได้ พึ่งตำแหน่งนี้มันมาชัดเจนนะครับเนาะเพราะตำแหน่ง เก่ายังเอาไปอยู่นะครับเอาตำแหน่งใหม่ยังมาได้ครับเนาะเพราะฉะนั้นก็คือ ผมนายอำเภอนะครับ เดี๋ยวก็ได้กี้ว่า เอาพอดีเปิ้นฮ้องจื้อเล่นของผมเนาะไพรัตน์ครับ แต่นายอำเภอผม สุทัศน์นะครับ สุทัศน์ แต่บ่ได้นั่งบัลลังก์นะครับ นายอำเภอสุทัศน์ครับ เพิ่งจะมาฮับตำแหน่งนายอำเภอใหม่ของเฮานะครับ ในวันข้างหน้านะครับ ครับ วันนี้ผมก็รู้สึกเป๋นเกียรติและดีใจ๋นะครับ ตี้ผู้ใหญ่นะครับ บ้านสองขาของเฮานะครับ บ่มีใผลงเรียกเปิ้นเลย แข่งเปิ้นเลยครับ เบอร์เดียวล้วนๆ นี่ครับ เปิ้นไว้วางใจ๋นะครับ มิฉะนั้นผู้ใหญ่ก็ต้องทำหน้าตี้นะครับ บรรทุกบรรลุสุขนะครับ เพราะว่าแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฮาว่าปัจจัยสี่มีหยังครับเนาะ วันนี้ผมก็ไปฮับนโยบายมาครับ ปัจจัยสี่นะครับ ดินน้ำลมไฟ เปิ้นตึงบอกชัดเจนแล้วนะครับเนาะว่าดินมาจากไหน ต้องหาผืนแผ่นดินหื้อจาวบ้านทำปลูกผักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ สองนะครับเนาะ น้ำ ต้องหาแหล่งน้ำ ทรัพยากรน้ำ สาม ลมนะครับ ถึงเวลามรสุมอย่างมานะครับเนาะ เฮาต้องดูแลนะครับ เกี่ยวไปอู้กับนายกต่างๆ นะครับ ส่วนหน่วยงานราชการครับ ไฟหน้าแล้งกับภัยพิบัติหลายๆ อย่างนะครับเนาะ นี่ผมก็ฝากเตือนผู้ใหญ่ใหม่ไว้นะครับ ในฐานะผมเป๋นผู้บังคับบัญชานะครับเนาะ ผมได้ตำแหน่งผู้ช่วยนายอำเภอใหม่ของเฮาคนครับ ในบ้านสองขานะครับ ตำบลแห้งไฮนะครับ อำเภอแห้งไฮ วันหน้านะครับ ผู้ใหญ่ใหม่อาจจะได้เป๋นกำนันก็ได้ครับเนาะ ครับเนาะ ครับ ผมขอขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านนายอำเภอนะครับ ตี้หื้อเกียรติมา หื้อนะครับ อวยพรนะครับ หื้อกับผู้ใหญ่ใหม่ของเฮานะครับ เพื่อบ่หื้อเป๋นก๋านเสียเวลานะครับ อีกท่านนึ่งนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีนะครับ เทศบาลตำบลแห้งไฮนะครับ คุณเพ็ญศรี หมู่เทศนะครับ ก็นายกหญิงคนนี้ของเฮา คนเก่งของเฮาคนนึ่งนะครับ ก็ขอเรียนเชิญครับ
ขอกราบสวัสดีท่านนายอำเภอ ท่านกำนัน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะเจ้า เจ้าเพ็ญศรี หมู่เทศนะเจ้า นายกเทศมนตรีตำบลแห้งไฮ วันนี้จะมาแสดงความยินดีกับผู้ใหญ่บ้านนะเจ้า ผู้ใหญ่บ้านสองแข้งนะเจ้า สองแข้ง ตำบลแห้งไฮของเฮานะเจ้า ซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็เป๋นทีมงานทีมเดียวในด้านก๋านพัฒนาของตำบลแห้งไฮของเฮานะเจ้า วันนี้เฮาได้ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่นะเจ้า ซึ่งเก่งนะเจ้า ดูแล้วน่าจะเก่งนะเจ้า แล้วก็ขอแสดงความยินดี และขออวยพรหื้อท่านผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับครอบครัวนะเจ้า มีความสุข ความเจริญในหน้าที่ก๋านงานนะเจ้า ตลอดไปเจ้า ขอบคุณเจ้า
ครับ ก็ขอกราบขอบคุณนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีนะครับ เทศบาลตำบลแห้งไฮนะครับ ท่านต่อไปนะครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับ กำนันนะครับ ตำบลแห้งไฮของเฮาแหมนะครับ ท่านกำนันพัชรินทร์ อินทิเสนนะครับ กำนันหญิงคนงามของเฮาคนนึ่งนะครับ ขอเสียงตบมือให้กำนันของเฮาหน่อยครับ
ขอบคุณวิทยากรนะเจ้า ขอบคุณพิธีกร <laughs> ตื่นเต้นไปหน้อยนึงนะเจ้า แล้วก็เรียนท่านนายอำเภอ ท่านนายก แล้วก็สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านตี้มาอวยพรเนาะ มาหื้อกำลังใจ๋ผู้ใหญ่บ้านใหม่นะเจ้า ข้าเจ้าก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ใหญ่เนาะ ตี้ได้รับความไว้วางใจ๋จากลูกบ้าน หื้อได้เป๋นผู้ใหญ่ หื้อได้ทำหน้าตี้พัฒนาชุมชนของเฮา นำความเจริญเข้ามาสู่หมู่บ้านเฮานะเจ้า และก็ขออวยพรให้ท่านผู้ใหญ่เนี่ยประสบความสำเร็จในหน้าที่ก๋านงาน มีความเจริญมั่นคงในหน้าที่ก๋านงาน แล้วก็ทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่างเจ้า สวัสดีเจ้า
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านกำนันนะครับ พัชรินทร์นะครับ อินทิเสนเนาะ กำนันตำบลแห้งไห้ของเฮานะครับ <laughs> ครับ ก็ต่อไปนะครับ ก็จะมีตั๋วแทนนะครับของชาวบ้านนะครับ บ้านสองแข่งนะครับ ตำบลแห้งไห้ อำเภอแห้งไห้ของเฮานะครับ ก็จะได้มากล่าวนะครับ แสดงความยินดี แล้วก็มีตั๋วแทนนะครับ มามอบของนะครับ ที่ระลึกให้กับผู้ใหญ่ใหม่ของเฮานะครับ ขอเรียนเชิญครับ ตั๋วแทนนะครับ นี่มอบของรางวัลให้กับผู้ใหญ่ใหม่ของเฮานะครับ ขอเสียงตบมือหน่อยนะครับ มาเลยครับ เปิ้นดีใจ๋นะครับ จกฉลากได้เนาะ ครับ แล้วก็เฮามีป้อบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีนะครับ ตั๋วแทนของลูกบ้านนะครับ มานะครับ แสดงความยินดีกับป้อบ้านป้อหลวงเฮาคนใหม่ของเฮานะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณลุงนภา โพธิ์ทองนะครับ เป๋นตั๋วแทนของจาวบ้านสองแข่ง ตำบลสองขาของเฮานะครับ ขอเสียงตบมือหื้อกับตั๋วแทนของหมู่เฮาหน่อยนะครับ
เพราะฝันของฉันคือวันยิ่งใหญ่ มีจุดมุ่งหมายคือการเป็นดาว เหน็ดเหนื่อยแรมร้อน เร่าร้อนหรือเหน็บหนาว ใจสั่งให้เท้ายังก้าวเดินไป ค่ะ ขอกราบสวัสดีท่านกำนันและท่านนายอำเภอนะคะ ดิฉันนางรุ่งนภา โพธิ์ทองค่ะ เป็นตัวแทนชาวบ้านที่จะมาแสดงความยินดีกับท่านผู้ใหญ่คนใหม่ ท่านผู้ใหญ่หมู่บ้านสองแข้ง คำไทยแปลว่าสองขานะคะ ขอแปลนิดนึง ก็ขอให้ท่านผู้ใหญ่มีความสุข ความเจริญในหน้าที่การงาน และขอให้ครอบครัวของท่านได้มีความสุขในหน้าที่การงานตลอดไป และขอให้ท่านมีลูกหลาน หมู่ในหมู่บ้านรักท่านตลอดไปนะคะ
ขอขอบคุณครับ นี่เป๋นตั๋วแทนนะครับ เสียงของจาวบ้านนะครับ บ้านสองแข่ง ตำบลแห้งไฮ อำเภอแห้งไฮของเฮานะครับ ก่อนตี้เฮาจะพบกับความบันเทิงด้านหน้าเวทีนะครับ ก็จะขาดเสียบ่ได้นะครับ ตี้จะได้ยินเสียงอันหล่อๆ นะครับ ของผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ของเฮานะครับ ก็ขอนะครับ หื้อกับมอบเวทีนี้หื้อกับป้อหลวงคนใหม่นะครับ ป้อหลวงประเสริฐ วรรณวรรณานะครับ ได้อู้หยังสักหน้อยนะครับ กับแขกผู้มีเกียรติ แล้วก็ได้เปิดฟลอร์เวทีรำวงนะครับ ก็ขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณท่านวิทยากร และท่านพิธีกรครับ เรียนท่านนายอำเภอ นายกเทศมนตรี กำนัน ผู้ใหญ่บ้านทุกๆ ท่าน ตลอดทั้งป้อแม่ปี้น้องบ้านสองแข้ง ตำบลแห้งไฮทุกๆ ท่าน ตลอดทั้งผู้มีเกียรติทุกๆ คนตี้มาร่วมในงานในวันนี้ ก่อนอื่นจะมีวันนี้ได้ ก็ต้องมีตี้มาตี้ไปก่อนว่า มีได้วันนี้ตี้ผมยืนหยัดอยู่วันนี้ตี้เป๋นป้อหลวงเนาะ ในวันนี้ได้ก็เพราะปี้น้องบ้านเฮาใจ้ก่อ ตี้สนับสนุน เพราะฉะนั้นเฮาจะนำพาบ้านเฮาเจริญไปก้าวหน้าตลอดตลอดไป เพราะว่าก๋านพัฒนาเฮาจะต้องร่วมมือร่วมใจ๋ตั้งเป๋นทีมเนี่ย เพราะฉะนั้นมีอยู่ในใจ๋ละว่าใผตี้จะมาจ้วยผมเนาะ แต่จะบ่ลืมท่านผู้บังคับบัญชา ท่านกำนัน ท่านนายก และท่านผู้บังคับบัญชาผมคือท่านนายอำเภอของเฮา ตี้ได้มาจ้วยและเป๋นเกียรติมาในงานในวันนี้ ก่อนตี้ผมจะกล่าวยาวไปก็จะบ่ม่วนสนุกสนานเนาะ จะเสียเวลา เพราะฉะนั้นก่อนตี้จะสนุกสนานรื่นเริงกั๋น ก็ผมก็ขอกล่าวกำว่าสิ่งใดตี้ขาดตกบกพร่องในงานในวันนี้ กับผมในนามผู้ใหญ่ใหม่เนาะ ขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว ต่อไปเฮาก็จะได้สนุกสนานกั๋นเต็มตี้ ขอเปิดปอด้วยก๋านร้องเพลง